เดี๋ยวมาดูว่ามันมีกี่หน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ก็ขึ้นละยาวละ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15นะ อันนี้ 16 17 18 19 20 20 21 22 23 24 24นี่นับไปละ